สวัสดีครับ วันนี้ครับเรามีของมาครับนี่รถคิงครับรถคิงอะไรรถ King Classic ครับนี่เดี๋ยวผมให้มาดูเลขไมล์หน่อยก่อนนะเดี๋ยวจะได้ปิดสวิตช์นี่เลขไมล์เท่าไหร่คันนี้ฟังเสียงกันไปแล้ว เลขไมล์อยู่ 7,700นะ สวยๆเลยมาดูกันตั้งแต่ข้างหน้าเลยนี่ชิวหน้า ใหญ่ๆใสๆเลยครับ สวยเด็ดจริงๆครับ ไฟหน้า 3 ดวง กลางคืนเดินทางผมบอกได้เลยว่าสว่างมากๆนี่ครับดูสีครับ โลโก้รถคิงเนี่ยสีสวยล้อใสยางขอบขาวโอ้ยสวยเด็ด กันล้ม ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 103 คิวบิกนะครับ หรือเราเรียกกันง่ายๆเครื่อง 1,600 ละนี่สวยๆเลย งานสีโคมเงาเงาพักเท้าเห็นไหมกันล้มหลังกระเป๋าหนังคลาสสิกมากๆ ดูบั้นท้ายครับ นะบั้นท้ายอวบอิ่ม สวยๆเลยคันนี้ สวยเด็ดมากๆ อยากจะให้มาดูตัวจริงมากๆเลยสีสวยเลยครับเนี่ยถ้าเจอแสงผมบอกได้เลยว่าเป็นประกายเลยคันนี้โหสวยๆทุกจุด นะ เลขไมล์ดูแล้ว เสียงเครื่องฟังแล้ว ทีนี้ฟังอะไรครับ ฟังราคาครับ นี่คันนี้รถ King Classic นะครับ รถปี 2015 ตัวนี้เป็นตัวประกอบนอกนะครับ สเปคอินเตอร์ทะเบียนแท้ๆจัดไฟแนนซ์ได้ครับ ราคาคันนี้อยู่ที่ 799,000 บาท ใครที่สนใจนะครับ ใครที่ชื่นชอบ หรือสนใจรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์นะครับ โทรมาครับ 0861760155 ผมยุ้ยครับยินดีพร้อมรับสาย 24 ชั่วโมงท่านพร้อมจบพร้อมขาย แล้วผมก็ขอฝากรถดีๆ รถสวยๆที่ Six Ten Shop นครปฐมและผมก็ขอฝากรถ King Classic คันนี้ไว้ด้วยนะครับ กับปี 2015 สเปคอินเตอร์ประกอบนอกทะเบียนแท้กับราคา 799,000 บาท ใครที่มองหาอยู่ใครที่สนใจอยู่ผมบอกได้เลยว่าคันนี้ไม่ควรพลาดนะครับ อยากรู้ว่าดียังไงต้องเข้ามาชมครับคันนี้สวยเด็ดจริง ๆ ต้องรีบเลยนะครับ รีบเลยผมบอกได้เลยว่าต้องรีบรีบโอนมัดจำให้เร็วนะครับ จองให้ไวท่านจะได้สิทธิ์นั้นทันทีนะครับ ครับผมและผมก็ขอลาไปกับรถสวยคันนี้นะครับ สวัสดีครับ